นี่เดี๋ยวเพิ่นกับมาลือใหม่เบิดนี่นี่พี่น้องอันนี้บอแมีนว่าบอชไมยว่าถ่ายบอดี้เน้ยก็คือเดี๋ยวเพิ่นสิมาลือใหม่เบิดแล้วกับปูใหม่เบิดลน้องพี่น้องนี่เบิ่งเอาเด้อนี่กลับสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ขอขอบคุณบอชไมยแล้วพี่น้องตอนนี้บอชไมัยย่างมาถ่ายคลิปอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์เด้อพี่น้องเนาะนี่เดี๋ยวเพิ่นกับซิลอใหม่อีะไรพี่น้องนี่ สิลื้อไม่เห็ดไม่น้อพี่น้องฟังท้งนาหนอนฝนมันกำลังเริ่มเห็ดน้อพี่น้องเนาะกำลังเริ่มเห็ดน้อพี่น้องก็นี่พี่น้องเอ้ยขุดบาดยังดีๆเดี๋ย่ฝนกันลื้อไม่เห็ดไม่เนาะสุดยอดเลยพี่น้องทำก่อสร้างโอ้กลางคืนก็นยังขุดน้อพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยประเทศไทยเพิ่นเนาะมีแต่ซ่อมแต่แป้งเป็นลุกเป็นบ่อนิดหนึ่งบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิมักมาซ่อมมาแซมมาแป้งอยู่บ่เซ้าแเนาะพี่น้องคือเพิ่นนี่เดี๋ยวเพิ่นก็มาลื้อใหม่เบิดนี่นี่พี่น้องอันนี้บ่แม่นว่าบสมัยว่าทายบดีเด้ก็คือเดี๋ยวเพิ่นสิมาลื้อใหม่เบิดแล้วก็ปูใหม่เบิดเนาะพี่น้องนี่เบิ่งเาเด้อนี บุบบุบบิ๊บิบบบนั่นนี่เดี๋ยวเพิ่นมาลืออีกนี่เพิ่นเอาเงินเอาค้แต่สายมาสางมาแปลงมาเห็ดใหม่นะพี่น้องเนาะโอ้แม้แต่สะพานยังมีไฟสียังแต่งไฟสีพี่น้องเอ้ยประเทศไทยเบิ่งเอาเพ่น ทำท่าคุนพี่น้องเบิร์เอาเบิร์เอาผมสะพานร้อยระเทศไทยแต่งไฟสีหรือว่าประดับไฟสีเนาะพี่น้องบอสอลังการอีรี่อันนี้ เดี๋ยวก็มาซ่อมใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยน่ะบ่แม่นว่าสิบ่าวสมัยสิไปถ่ายแต่บ่อนงามๆเนาะบอนขี้รายเดี๋ยวนี้บ่สมัยก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่สมัยบ่ได้ว่าเออสิหาเอาแต่บองามๆเนาะนี่บอขี้ายแนวนี้ก็มีแต่เพิ่นบ่ปล่อยไว้เฮิงบ่ปล่อยไว้นานเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นก็มาซ่อมมาแปงมาลื้อเฮ็ดใหม่พี่น้องนี่แหละคือประเทศไทย ที่พนสร้างนี่นีแบบน,น,นี้เดี๋ยวกระลือใหม่เห็ดใหม่บดแตนี่มีทุนนี่แหละพนวันเนาะมีเงินอย่างเดียวเห็ดบบได้ถนนนนทางต้องมีแต่ว,ว่าสมองและมีความคิดอยากพัฒนาอยากส่างเนาะนี่กะสะสพานร้อยเนาะพี่น้องนอน,นี่สะพานร้อยบอนอื่นโบมีแบบนี้เด้ แต่นี่มันก็เดิกเลยนะเนาะเพิ่นกะปิดไฟแสงสีเลยพี่น้องโอ้โหถนน,นสะอาดสะอ้านน้อพี่น้องแม้แต่ทางขยะนี่ป้ายรถมีก็มีได้พี่น้องนี่บ่อนป้ายรถเมีนะเนาะเพิ่นเฮ็ดแบบว่าสะดวกสบายบ่อนตองหยานมีบ่อนสากบงสาแบ็ดน้ำหอมนาะพี่น้องโคตร โอ้โหนี่เบิ้งเบิงเบิ้งบ้าสมัยจิขึ้นไปถ่ายให้เบิ้งเด้อพี่น้องความสูงและความงามเนาะพี่น้องเนาะเบิ้งน้ำกันเลยพี่น้องฟังนี่ก็คือเพิ่นเห็ดใหม่เบิดเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่พี่น้องเพิ่นเห็ดเอามาใหม่เบิดเลยนี่นี่นี่เพิ่นจิร้างใหม่เบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอานี่ความเพันพัฒนาของเพันเนาะโอ<ฮ>้โห<ฮ>เลนี่เพันยังสี่ขายายถนนออกมาอีกได้พี่น้องเอ้ยนี่ขายายออกมาอีกเป็นถนนสี่เลนนะป่านนี้พี่น้องเอ้ยทางสองทางเลยเนาะเป็นถนนสี่เลนเลยพี่น้องคับตอนี้ผมโมเมนต์ว่าบาสไม้สีมาเห็ดมาถ่ายเอาแต่วอนเดียวเนาะพี่น้องนะพุณเบิ่งเอาเด้อผมแต่บาสไม้จะสูมเข้ามาให้เบิ่งผมโอ้ นี่แหละก้านที่ว่าเป็นพัฒนาเนาะเพันเทพขึ้นมาอีกความสูงความหนาของเฟิน์มโมเมตนต์น้นอนอพี่น้องพวกโอ้โหสุดยอดอะลีนี่ก็จะเป็นขาเขาเนาะพี่น้องนั่นเลยคาเข้าไปพนดเละเข้าไปทางตัวเมืองเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปทางพวกมอสอกมอสซิดไปพนดเละเข้าไปทางพนนี่น้องแล้วมากานเบิ่งไม่มี ก็ถนนเพิ่นกำลังสร้างใหม่นี่แบบถนนดีๆเพิ่นยังรีดแล้วมาปูใหม่อีกน้อพี่น้องบอ้าโทษนี่นี่นนเบิ่งเอาผมตอนนี้บาสมายอยู่ที่ซีนัคริ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่มาเบิ่งถนนเพิ่นเฮ็ดใหม่นำกันเนาะพี่น้องเนาะโอ้ผมแมนว่าเพิ่นเพิ่งเฮ็ดได้เนี่ยเผินเลิมเฮ็ดได้พี่น้อง,เ,งเพิ่นเ,นนนนนเท่ขึ้นมาหน้ากว่าเก่าอีกพี่น้องเอ้ยแล้วก็สูงกว่าเก่าอีกเนาะ เพราะว่าอยู่นี่เพื่อเห็ดสูงเผื่อยังเผื่อหนามท่วมเนาะพีนนะพ่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ซ้ายนี่ถ้าฝ้นโตง้งแห้งทาเพิ่นบอนักก็คือหนามจิท่วมนี่พี่น้องหนามท่วมถนนนี่เนาะเบิร์กนนี่เนี่ยคุณอ๋อพี่น้นนนอ,อนงเอ้ยเห็นแล้วออนซอนประเทศเพิน่นนาลีเนาะ รถไฟกับวนวันวนวันวนวันนอะผนบุ้ยอ่อนซ้อนเพื่อนบาสมานมักยังมักที่ว่าเพิ่นคนท่ําเพื่อนนอ่นเรืยว่าผู้บริหารของเพิ่นนี่เพื่อนเหตุเพิ่นสร้างหรือว่าเพื่อนอยากพัฒนาประเทศของเพิ่อนนะนะบ่ต้องว่าให้เป็นรล่อเป็นลุ่มเป็นบ่อนอะพี่น้องนอนนี่ฟังนี่ก็เริ่มเหตุแล้วเนะพี่น้องเพื่อนเท่ไม่เมื่อเลยเนี่ยถนนเนี่ยแล้วก็เหตุพุทธบาทหม่เมื่แล้วก็ เฮ็ดฟางนี้แล้วแล้วกระไรยหญ่ไปเฮ็ดฟางนั้นอีกเนาะพี่น้องอ๋อโถเบิ่งเอาเบิ่งเอาเนี่โอ้ยนี่แหละพี่น้องไอ้เบิ่งเอานี่ความเจริญความพัฒนาของเพิ่นเนาะว่าสิซธิ์สด้เบิ่งพุนน่นถนนนนทางประเทศเพิ่นเมืองเพิ่นบอโถจะแม่นอนอนซอนหลายเด้พี่น้องเอ้ยออนซอนออนซอนคักอีหลีอันนี้เนาะ สร้างใหม่เฮ็ดใหม่เบิดเนาะพุ่นตมื้อนี้สิส่งเข้ามาให้เบิ่งอีกพี่น้องเอ้ยพุ่นโพ,พความเพิ่นเฮ็ดเนะาะอลังการขนาดเลยพุ่นโตสร้างใหม่เฮ็ดใหม่อัน,ดอดนใดบ่ดีเพิ่นเฮ็ดใหม่เบิดเนาะพี่น้องนี่แหละประเทศไทยพี่น้องเอ้ยประเทศใดก็บ พัฒนากรบาดทอประเทศไทยแล้วเนาะเพื่นพัฒนาเนี่เนาะโอ้มีตึกสอกตึกสูงอลังการขนาดเลยโอ้โอ้โอปานนันนอกบาขมินเพิ่งยังว่าประเทศไทยบอจเลิญเท่าประเทศเพิ่นว่าโอ้บังเอาโอ้โอ้โอ้พี่น้องโอ้โอเอาเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้กระบาสมัยจะได้จบคลิปไปเพียงซัมเนี่เนาะพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในบาสมัยเนี่ยได้อครับ ถ้อเป็นกำลังใจในเหตุคลิปต่อ,ตอ,ตอไปน้อพี่น้องเนาะคลิปนี้ว่าสมัยได้เจ้าเก็บไปเพียงคำนี้ขอกาคำว่าสบายดีและสวัสดีครับผม